สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่แถวพันท้ายนะครับ แต่มันเป็นบ่อบุฟเฟ่นะ มันไม่ใช่เป็นวังนะครับ วันนี้เรามาตก บ่อกระพงน้ำหม่อมนะครับ ก็มาลองดู ไม่เคยมาเลยนะครับ จากสายตาเมื่อกี้ขี่ผ่านบ่อมานะ มันก็ คนเยอะเหมือนกันนะครับ เขาให้สดให้ปลอมพร้อมกันเลย เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นกระพงปลาหมอ ลองดูกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีตัวบ้างแหละ ไปลุย ใกล้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มครับ โอ้โหน้ำลึกนะ เล่นหัวหนักนะครับเล่นหัว20เลยหาปลาหมอปลาเก๋านะครับ เดินครับ ไม่มีต้องเดิน
คิดว่าแม่น
โดนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเดี๋ยวผมเล่นเอง
ใช่ตัวนี้แหละมันเยี่ยมมาอยู่ เรื่อง
ตัวแรกนะครับ เมื่อกี้กล้องแม่งแบตหมด ตกตั้งนานไม่หมดนะ พอได้ปลาปุ๊บ หมดเลยแบต ตัวแรกครับไซส์ประมาณโล
ครับ นอนอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยเริ่ม
ผมก็นึกว่ารอยตีน หลุมเนี่ยได้ปากนอนอยู่ ไม่แพงครับค่าสวิง ปักละ5 บาท
ปลาเริ่มกัดนะครับ ตรงนี้กัดไป
เอาเลยเฮ็ดทางนี้ยาน
3-4 ตัวติดเลยนะ
น้าอยู่แถวไหนแถวไหนเนี่ย
จริงๆผมอยู่แถวลำลูกกาครับ
โอ้
ลำลูกกา
ไกลมากเลย
ครับ <laughs> แต่อยากตก ก็มา
ไปทิพย์มงคลฉะเชิงเทรา
ครับใช่
ผมอยู่น้ำอีกแล้ว
ไปเรื่อยครับนะ
ล้างก่อนเสียบก่อน
ไอ้ลูกมันชอบหลอกไป
อ๋อ
ไม่ยังตาผมมาอยู่นี่บ่
นี่ไงโดนแล้วเฮ้ย เอาจนได้มันกัดปลั๊กจริงๆด้วย ปลั๊กลอยเหรอ
ครับตัวนี้ ลิปเลตครับลิปเลตธรรมดา
อ๋อลิเบต
ขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ผมอยู่ตัวแล้ว
ตัวที่สองมาแล้ว ตัวที่สองครับ ตัวนี้น่าจะเกือบโลนะ ปลาไม่ค่อยเอาวันนี้เปลี่ยนมาแล้วทุกอย่างครับเดี๋ยวลองเล่น hardcore ดูนะครับตัวนี้เป็น float นะ วันนี้อากาศมันปิดนะครับแดดไม่ออก แต่เช้าละ เงียบนะทั้งบ่อ ไม่ค่อยขึ้นเลยนะขึ้นน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อสดหรือเหยื่อปลอม โอ้ยังหล่อถ้าโดนตรงนี้ยังหล่อเลยอ่ะ สวัสดีครับผมนะเขาท่านเลยนะครับ หมอ
หมอปะ
หมอ
ไปจะวิ่งเลยครับ
ขอลุยนะครับยืดถึงนะครับ
อุ้ยเต็ม
ให้เข้าใจใจเย็น
เดี๋ยวก่อนรอเขาวิ่ง
ใจเย็นเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน แน่นอนจริง เอ้ยเรียบร้อย สวยงาม
ขอบคุณครับ
โอ้ตัวอ้วนด้วย
เฮ้ยได้หมอแล้วทั้งพยาบาลแล้ว
เราก็จะไปแล้วนะ ลูกปลากันวันนี้ได้2ตัวเองนะครับ กัดยากมากนะครับ กัดแบบ โอ้โห ยากฝุดๆ โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา นี่2ตัว ถือว่ารอด กับค่าคัน400 บาทนะครับ เอาอะไรมากใช่ไหมเอ่ย ก็จบลงไปนะครับ สำหรับทริปบ่อตกปลากระพงน้ำหม่อมนะครับแถวพันท้ายนะถ้าใครอยากลองมาลองได้นะครับก็ เขาลงปลา เปิดซิงเนี่ยวันเสาร์นะ เก็บตกอาทิตย์จันทร์นะครับอย่างวันนี้ค่าคัน400นะครับลงปลาหมอเลไป200โล นะครับไซส์ก็ประมาณโลโลครึ่งนะครับประมาณนี้ แต่วันนี้คนเยอะนะเห็นนานาเขาคุยกันเขาก็บอกว่า120 คันเลยนะครับแต่บ่อมันใหญ่มันก็เลยไม่แน่นนะครับ แต่ที่ผมดูอ่ะหัวบ่อก็ประมาณ30นะท้ายบ่อมา30ก็60แล้วฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยทางด้านยาวเนี่ยก็น่าจะมีสักฝั่งละ30 20อ่ะมีอ่ะ ก็ไม่แน่นนะตีถึงกัน ก็คงลำบากหน่อยนะครับ คึกคืนดีนะครับปลาผลประกอบการผมก็2ตัวนะครับ เป็นปลาหมอเลนะไซส์ประมาณโล ก็พอตัวรอดได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะไปตกปลาที่ไหนอะไรยังไงนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ